สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจอกันที่วัดบ้านสิงห์นะครับ สิงห์ อำเภอ เมืองจังหวัดยโสธรนะครับ อันนี้คือวัดบ้านสิงห์ท่านะครับ สิงห์ท่า มีประวัติยาวนานนะครับ ก่อนจะตั้งเมืองยโสธร ก่อนจะตั้งเมืองอุบลราชธานีก็คือ ฝ่ายเจ้าเมืองก็เคยมาตั้งบ้านตั้งเมืองแถวนี้ก่อนนะครับ นี่แหละครับความประวัติสิงห์ตัวนี้มีประวัติความเป็นมา ที่ยาวนานมากนะครับ สิงห์ศักดิ์สิทธิ์เคยถูกโจรกรรมไปแล้วครั้งหนึ่งนะครับ แต่ก็ตามมาได้ นี่คือสิงห์จำลองนะครับที่เป็น มีลักษณะเป็นการหล่อเอานะครับ อันนี้คือสิงห์เก่าแก่โบราณนะครับ อันนี้คือสิงห์จำลองขึ้นมา อันนี้คือจำลองอันแรกนะครับ ตัวแรก อันนี้คือจำลองมาใหม่ อันนี้คือตัวเก่าตัวเดิมนะครับ สิงห์ตัวนี้มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ นี่ก็เป็นพระวิหาร อยู่ใน วัดสิงห์นะครับ สวยงามมากครับ นี่ก็เป็นบริเวณวัด บ้านสิงห์นะครับ วัดนี้มีความใหญ่โตมากนะครับ กว้างขวาง อันนี้ก็จะเป็นอุโมงค์วัดศรีธาตุ ก็คือ เมื่อก่อนมันก็สมบูรณ์นะครับ ก็คือมันก็ ปรักหักพังไปตามกาลเวลานะครับ ข้างในเขาก็ต้องจะมีการซ่อมแซม บูรณะใหม่นะครับ อันนี้เป็นของเก่าโบราณนะครับ เราจะพาเข้าไปดู พระเจ้าใหญ่นะครับ พระเจ้าใหญ่องค์นี้เป็นศิลปะล้านช้างมีความสวยงามมาก พระพักตร์สวยงาม นี่ครับโอ้โหใหญ่โตมาก พระเจ้าใหญ่ พระพักตร์สวยงามจริงๆ ฉัตรข้างบนเป็น3ชั้นนะครับ หน้าพระพักตร์ดู อิ่มเอมมาก แล้วก็ เป็นพระเจ้าใหญ่ที่งดงามมาก ลงรักปิดทอง ก่ออิฐถือปูนนะครับ นี่นะครับเราจะมาดูรอบๆองค์พระกันนะครับ วัดนี้เป็น วัดที่คนนิยมมากราบไหว้บูชานะครับ เพราะว่าเป็นวัดสำคัญในจังหวัดยโสธร มีผู้คนมากราบไหว้มาขอพร ก็ได้สมความ ปรารถนานะครับ อันนี้คือ อยู่ในพระวิหารหรืออุโบสถหรือสิม สิม ในภาษาอีสาน โบสถ์แปลว่าสิมในภาษากลางนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่อื่นนะครับ